เซต makeup นะคะเรา
สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อ
สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะหลังจากน้องๆหลายคนนะคะขอให้ช่วยสอนทำนะคะสเปรย์นะคะฉีดหน้าจากน้ำใบย่านางเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำรวมถึงสรรพคุณของใบย่านางกันค่ะและว่านหางจระเข้นะคะ
เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะซึ่งสูตรฮิตในอินเทอร์เน็ตก็คือสูตรของหมอเขียวนะคะวิธีการไม่ยากค่ะเราไปซื้อย่านางมาเลยนะคะแล้วเราเอามาใส่ค่ะ ในด้านใต้อย่างนี้เราใช้น้ำกลั่นนะคะ ไว้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็เอาน้ำกลั่นนะคะให้น้ำนะคะท่วมย่านางเลยค่ะ ท่วมนะท่วมเลยเป็นน้ำกลั่นนะคะให้ท่วมย่านางเลยนะคะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะ อ่างแล้วไปตั้งไฟนะคะส่วนด้านบนจะใช้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะก็คือมีหม้อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มีหม้ออีกอันหนึ่งไว้อยู่ด้านในนะคะและเดี๋ยวเราจะปิดฝาตั้งไฟนะคะเป็นไฟต่ำนะคะ
นะคะให้เราใส่ผ้าด้านข้างทั้งหมดนะคะแล้วเอาน้ำแข็งไว้ข้างบนนะคะและหรี่ไฟต่ำนะคะกลั่นไว้ประมาณ30นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้น้ำนะคะจากน้ำสกัดย่านางนะคะ น้ำกลั่นสกัดย่านางกันนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่าหลักการก็คือให้ไอขึ้นมากระทบกับความเย็นนะคะและกลั่นตัวลงไปกลายเป็นน้ำสกัดตรงนี้นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอไปอีก30นาทีนะคะเราลองมาเปิดกันดูนะคะครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะไอมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงกลางจะเป็นน้ำกลั่นตรงนี้นะคะ ได้น้ำลักษณะอย่างนี้นะคะ
ค่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของใบย่านางกันนะคะใบย่านางเนี่ยถือเป็นพืชธาตุเย็นนะคะซึ่งทีนี้เราหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดโดยทั่วไปเลยค่ะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของใบย่านางมีอะไรมั่งนะคะ1ค่ะช่วยชะลอและลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะถ้าไม่อยากแก่ก็ควรทำนะคะ2ค่ะช่วยปกป้องไม่ให้เส้นเลือดฝอยในร่างกายแตกใต้ผิวหนังได้ง่ายนะคะ3ค่ะช่วยรักษาอาการตกกระที่ผิวเป็นจ้ำๆสีน้ำตาลตามร่างกายค่ะ4ค่ะรักษาสิวฝ้าตุ่มคันตุ่มใสผื่นคันนะคะพอกฝีหนองโดยการใช้ใบย่านางนะคะมาอย่างนี้ค่ะมาเป็นสกัดเย็นแล้วก็เขาเรียกอะไรนะมาสกัดเย็นแล้วก็มาพ่นนะคะค่ะช่วยรักษาอาการผิวหนังมีความผิดปกติคล้ายรอยไหม้นะคะจากแสงแดดนะคะตัวต่อไปนะคะมหัศจรรย์ตัวต่อไปนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือมหัศจรรย์จากว่านหางจระเข้นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติยับยั้งแบคทีเรียนะคะว่านหางจระเข้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ประสิทธิภาพมากนะคะรู้จักกันในนามว่าโพลีฟินค่ะโพลีฟินในว่านหางจระเข้นะคะ สามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะที่ทำให้เกิดการติดเชื้อและการอักเสบได้ค่ะช่วยเร่งการรักษาจากการเผาไหม้นะคะว่านหางจระเข้เป็นที่นิยมในการเลือกใช้ทำเป็นยาโดยเฉพาะการรักษาแผลที่ถูกไฟไหม้ช่วยรักษาผิวไหม้จากแดดค่ะนะคะช่วยปกป้องริ้วรอยค่ะมีงานวิจัยพบว่าในเจลว่านหางจระเข้นะคะชะลอการเกิดริ้วรอยสามารถลดการเกิดสิวและลดรอยด่างดำค่ะเคนะคะสามารถรักษาสิวนะคะและรอยแผลเป็นจากสิวนะคะบัตรของยาต้านจุลชีพนะคะจากว่านหางจระเข้จะช่วยปกป้องการเกิดสิวลดรอยแดงนะคะและช่วยรักษาสิวอักเสบว่านหางจระเข้ให้ความชุ่มชื่นตามธรรมชาตินะคะว่านหางจระเข้นะคะถูกนำไปใช้ในโลชั่นเซรั่มต่างๆนะคะซึ่งจะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนังนะคะและก็ไม่อุดตันนะคะในผิวหนังด้วย
หลังจากที่เราไปกลั่นมาแล้วนะคะส่วนน้ำกลั่นที่เหลือนะคะจากใบย่านางเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะไว้ทานนะคะส่วนบางส่วนเราก็มาใส่ขวดสเปรย์ไว้นะคะประมาณ 10 ml นะคะให้เราใส่คู่กับว่านหางจระเข้นะคะเป็นสเปรย์ set makeup ได้อย่างดีนะคะคล้ายๆสเปรย์น้ำแร่ที่เขาขายกันทั่วไปนะคะโดยสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่ติดรวมถึงคนที่โดนความร้อนนะคะจากแสงแดด ว่านหางจระเข้นะคะให้ใส่โดยประมาณ1ช้อนชาค่ะ นะนุกกะเอาแล้วกัน นะคะคนที่โดนแสงแดดมาพกติดตัวได้เลยค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราไปฉีดกับเมคอัพกันนะ
วิธีใช้นะคะให้เราฉีดลงไป เซตเมคอัพนะคะระหว่างวันนะคะหน้าจะชุ่มชื่นมากนะคะและทำให้หน้าเราอะนะคะไม่เป็นฝ้าและเป็นกระเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงเป็นไอเดียดีๆนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะที่ชอบ DIY นะคะแบบ natural กันนะคะลองไปทำดูค่ะรับรองสรรพคุณใกล้เคียงกับแบรนด์ราคาแพงๆนะคะเราไม่ต้องซื้อในราคาแพงนะคะใช้งานได้จริงนะคะสำหรับคลิปนี้นุกลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ